สวัสดีครับทุกคน ก่อนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival Evolved กันเช่นเคย และวันนี้เรามาอยู่กับตัวโกงนั่นก็คือ อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน นี่ไง
กินแล้ว
แรปเตอร์
ฮะ มึงกินแล้วข่าวฮะ
กี่แล้ว มาใหม่ตัวโกงมันอยู่ตรงนู้น โอเค มาเลยตัวโกง ตัวโกง ตัวโกงโกงโกง บาริโอนิกยังไงล่ะ เวลตั้งยี่สิบห้าโกงจริง โอเคนะครับ ขอใช้เวลาตัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ
ที่ขี่นั่น ไอ้สัส
โอเคนะครับ ตอนนี้เรา มันก็จะจับได้แล้ว และนี่คือสิ่งที่เราได้มา ดูสิ The Claw นะครับ นี่ Claw มีสามไม่ทำอะไรตรงนั้น และนี่คือตัวใหม่ ที่คน ยังไม่เคยรู้ โอ บี ซี โอ บี ซี คือเกลิเบมัส หรือเจ้า The Flash นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะจับได้แล้ว ก็จับได้แล้ว ก็จับได้แล้ว จะจับได้แล้ว เอาแม่งหมดชิบหายกู จับให้ได้แค่ต้องจับให้ได้ โอ้ยโอ้ย
แนวใดก็จงจับใหญ่เว้ย
น่าต้องจับให้ได้ มันเช้าแล้วเนี่ย เช้าแล้วเนี่ย โอ้ย ไอ้ดอก
ไอ้ดับ ตกข้างบ้าน
เอดอบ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 ไปดูก่อน กูต้องไปดู กูต้องจับมันให้ได้ ต้องจับมันให้ได้ ต้องจับมันให้ฟรี ย่า ได้แล้ว จับได้แล้วนะครับ ขอใช้เวลาตัดเพื่อพามันกลับบ้าน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ภูเขาที่ผมเรียกว่า ภูเขาแห่งโชคชะตา เอาล่ะ เราจะไปทำอะไรกันดี รู้ไหมฮะ ฮะ โอเค เราจะมาฟาร์มหนังกับฟาร์มไม้เพื่อเอาขึ้นไปด้านบนกัน รอไอ้หมา รอหมาป่ามาก่อน โอ้ย เทน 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 โอโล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  ฮัลโหล คอยฮัลโหลนำแน่เลยบอก โอ้ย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  จัดการมันเลยลูกพ่อ แดกหัวมัน แกต้องแดกหัวมัน มึงคิด มึงคิดว่ามึงน่าเฟี้ยวมั้งเหรอ เอาล่ะลูกพ่อ ไปฟาร์มหนัง
ก็ได้แต่นึกถึงเธออยู่ที่หน้าจอ
ลูกพ่อ หยุด stop มึงต้องหยุดได้แล้วไอ้ตัวห้าว
แล้วจะไปขอ อะไรได้แค่นั่งมองได้แค่นั่งเพ้อฝัน
หยุดได้แล้วตัวห้าว หยุด หยุด stop เรียบร้อยแล้ว
ไปได้แค่แต่งก่อน
กูทะลวงโจมตีมันได
แล้วเธอไม่คิดอะไรได้แค่นอ้นนอนก็ได้แต่นึกถึงเธออยู่ที่หน้าจอ
โอเค โอ้แกทำอะไรตรงนั้น
แล้วจะไปขอ
แกต้องมาอยู่ตรงนี้สิ
อะไรได้แค่นั่งมองได้แค่นั่งเพ้อฝันไปได้แค่แต่งก่อนแล้วเธอไม่คิดอะไรได้แค่นอนนอนไม่เคยคิดเลยว่าเธอนั้นเป็นใครไม่เคยนึกเลยว่า
นี่มาอยู่ตรงนี อ๋อตรงนี้ โอเค ได้เวลาไปล่าอาหาร ชาชาชา จะไม่มียอมแพ้เพราะว่าเราคือชาชาชา
แล้วเธอไม่คิดอะไรได้แค่นอนนอน
เราคือชาชาชาไม่เคยยอมแพ้
ที่หน้ามันเศร้าก็เพราะฝุ่นเข้าตาความจริงก็เศร้า
ต่อสิ่งใดๆยำยำยำ ไม่เลยหนังมันจะชิบหาย เอาเนื้อขึ้นไปฝากลูกหน่อยดีกว่า ขอหนึ่งนะ โอเคครับพ่อ เทอริน เทอริน ลงมาเดี๋ยวนี้ จอดเดี๋ยวนี้ โอเค เอาอาหารไปกินซะลูกพ่อ เอาไปกิน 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 ได้แล้ว เอาละลูกพ่อ ไปหาหนังกันต่อปะ หาหนังก็ต่อไป โดด กูโดดแป๊บเดียว มาถึงในห้านาที กัด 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 แตก งาม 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 อืม อาหารเมนูรสเลิศ อร่อยจังเลย อร่อย อร่อย เอาล่ะ พอเราได้มาแล้ว เราก็ต้องการหนังต่อนะ โอเค ได้หนังมาแล้วก็ไม้ต่อ ขอใช้เวลาตัดเพื่อขึ้นไปด้านบน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันไปที่เรียบร้อย นี่คือที่ฟาร์มเหล็กผม ที่ผมสร้างเอาไว้ตอนแรก เอาล่ะ ได้เวลาเอาไม้กับหนังมาส่ง ไม้กับหนังมาส่งแล้วครับ โอเค เออ ผมก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่ง โอเค ไม้กับ เอามันเกิดเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย โอเคนะครับ ใส่เข้าไปด้วย เพื่อ เพื่อต้องใช้ โอเค มานี่ วางลงไป แล้วก็หนังไปด้วย ชาชาชา ฉันสร้างได้แล้ว มันจะไม่ยอมใคร สร้างมันได้แล้วต้องแปดสิบเลยเลย แกบ้าหรือเปล่า ครับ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  ครับ อันเดียวเนี่ยนะ ได้ห้าอัน ครับ อันนี้ มึงใช้สามอันใช่เหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย กูต้องเสียเวลาอีก เออใช่ เอ็งคีสวัสดีครับพ่อ มีอะไรเหรอ พ่อต้องการหินสักหน่อยนั่ง เจ้านี่ด้วยสักหนึ่งชิ้น เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อขอมาฟาร์มใหม่นะลูก คุณครับพ่อ โอเค ก้อนหินเยอะมาก วางเข้าไป แล้วก็เจ้านี่เข้าไป ว้าว ทานด้วย ขอทานหน่อย ทานหน่อย โอเค ชืบ ชืบมา เรียบร้อย ใส่ถ่านเข้ามา รู้ว่า <coughs> อ่า โอเค มากันเลย เราต้องลุยมันให้ได้ เพราะว่าฉันคือคนใจเกเร ฉันจะไม่ยอมใจเกเรเท่าไหน ฉันจะไม่ยอมใจเกเรถ้านายไม่ยอมทำให้ฉัน เข้าใจ โอเค ครับ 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 ได้ ครับมา โอเค ทีนี้เราก็สามารถคราฟปืนและกระสุนปืนได้ เอาละเจ้าธนู ลาก่อน ฮ่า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 ฉันจะได้ปืนแล้ว ในที่สุดฉันก็ใช้ปืนได้แล้ววิฮี วิฮีวิฮีวิฮี ดูวิฮีดูวิฮีดูวิฮีครับปืนแล้วกู level up ด้วย damage ไปแม่ม damage กูน้อย เห็นดูหน่อยสิ ฉันจะได้อะไร ฉันจะได้อะไรดี ฉันจะได้อะไร ฉันจะได้อะไร ขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เอาล่ะ <coughs> ไม่ได้เลยเลย จงรู้เอาไว้ว่าแกทำบาปมากแค่ไหน โอเคนะครับ ไหนลองจับดูหน่อยสิ อุ้ยแม่งซูมได้แจ๋ว อืม แม่งเอ้ย กูใช้ปืนได้แล้ว อืม ข้าไปเลยต่อ ใช้ปืนแลคนสักหน่อย คนใส่ให้เยอะๆ พี ซี โฟร์ ฉันต้องการใช้เหล็ก ลงไปฟาร์มไม้มา stick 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 ต้องใช้เจ้านี่ แบ่งกันคนละสามสิบแล้วกัน สามสิบ แบ่งกันคนละสามสิบนะ คนละสามสิบ คนละก็เอากันซะคนละทุย คนละสามสิบเค อ่า ขึ้นมาทำไมตอนนี้ โอเคนะครับ ขอโทษทีนะครับ ขอต้องฟาร์มสักแป๊บหนึ่ง จ้า เอียบจ้า แม่ง โอเค พอละ ฮู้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 ใช่ใช่โอ้เย่มันต้องอย่างนี้สิ โดด โดดขึ้นมา เอามานี้ อ้า เอาล่ะ ใส่เข้ามา โอ้ กูหนักเลย เฮ้ย โอเค ย่างได้แล้ว ที่เหลือก็อันต่อไป อันนี้แกต้องย่างสดสักหน่อย ชืบนี่โอเค วู้ฮู้ <coughs> ลาก่อนชาวโลกเนี่ย โอเคนะครับ เราต้องขอลาก่อนไปแค่นี้ บ๊ายบาย